สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมเครื่องยนต์โบราณนะครับ อายุประมาณหลักร้อยปีนะครับ เครื่องยนต์ Ruston นี่นะครับ 1955 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยกับช่างที่นี่นะครับ ว่ามีกี่แรงม้านะครับ ใครที่มีเครื่องขนาดนี้ครับ ต้องเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับ แล้วคนที่เก็บนี่ก็ต้องไม่ก็เจ๋งพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับช่างควบคุมเครื่องหน่อย พี่ครับ อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร
รัตตันครับ
ดัตตันรัตตัน ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนพี่ไปเก็บมาจากไหน
ลงสีเก่า
ฮะ ลงสีเก่า ซื้อมาเครื่องเท่าไหร่ตอนนั้น หรือเขาทิ้งแล้ว
ไม่ทิ้งครับ
เขาขายเป็นเศษเหล็กมาเท่าไหร่
ขายไปตัวเงิน
เท่าไหร่
หลายตังค์
หลักแสนไหม หลักแสน แล้วทำไมพี่ถึงเก็บไว้
ชอบ
มันมีเสน่ห์ตรงไหนครับ
ก็มันคลาสสิกดี
ฮะ
มันคลาสสิก
อันนี้กี่แรงม้า
รุ่นนี้มันไม่ตีแรงครับได้แต่บอกว่าเบอร์มันมีตั้งแต่เบอร์ 1ยันเบอร์ 12ครับ
เบอร์ 1ถึงเบอร์ 12
อันนี้เบอร์ 6ครับ
อันนี้เบอร์ 6กินน้ำมันไหมพี่
กินน้อยครับมันชักยาว
กินน้อยชักยาว
อันนี้ประเทศอังกฤษ
นี่นะครับ
ของอังกฤษ
พี่เป็นเจ้าของเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของพี่เนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องนี้เลย
ใช่ครับ
พี่ทำไม มันคลาสสิกยังไงเครื่องตัวนี้
อ๋อมัน ของโบราณ
ใช่ แล้ว ตอนซื้อมาคิดนานไหม
ตามเรื่องมา2 ปี
ฮะตามจีบมา2 ปีกว่าจะได้เรื่องจะได้คันนี้เลือกอันนี้ พี่ไอ้ลงสีนี่มันใหญ่ขนาดไหน
โอ้
เป็น
ก็ใหญ่พอสมควร
อันนี้หลังลงสีไฟใช่ไหม แต่ก่อนมีลงสีไฟอันนี้เริ่มใช้เครื่องแล้ว อายุกี่ปีเครื่องนี้
19
1995
ครับผม
พี่แล้วซ่อมอะไรซ่อมยากไหม
อะไรไม่มีนะครับ
แล้วเวลาซ่อมทำไง
แปลงเอา
แปลงเอาไปแปลงที่ไหนหรือพี่แปลงเป็น
โอ้ส่วนมากไม่มีอะไรมากแค่บูท
บูท
แหวนมันก็ สั่งลงได้มีแบบไป
ขอแหวนสั่งไปได้เขากึ่งได้
ก็มีครับแหวนคือพวก
มันติดไฟติดถ้าใช้ได้จริงพี่จะใช้ทำอะไรเนี่ยตัวนี้ ถ้ามาใช้งานทุกวันนี้หรือไม่ใช้
ส่วนมากเขาก็ติดโชว์กันครับ
ติดโชว์เคยไปโชว์ที่ไหนบ้างงานเครื่องยนต์
มางานนี้งานแรกลูกศิษย์วัด
เป็นลูกศิษย์อาจารย์บาง
ลูกศิษย์อาจารย์บาง
ผม คนแถวนี้ลูกศิษย์พระเชียน หลานพระเชียน พี่มีเครื่องแบบนี้กี่ตัว
มีตัวเดียว ถ้าเอากันจังหวัดนนท์ก็มีตัวนี้ตัวเดียว
ทั้งจังหวัดนนท์มีตัวเดียว แล้วกลุ่ม
วัดกับจังหวัด
พี่กลุ่มพวกเล่น กลุ่มพวกเล่นเครื่องยนต์เนี่ยแบบมันเป็นกลุ่มไหนกัน
ก็ส่วนมากเขาจะเป็นทำอาชีพเกี่ยวกับประกอบการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
อ่า
ชอบเขาก็ซื้อแล้วก็แล้วก็เรียกมารวมกัน
อ่า อ่า
เมื่อคืนก็มา
เคยมาโชว์กันที่ไหนไหม
ไปที่นี่
เคย ไม่งานโชว์เครื่องจักรโบราณเนี่ยมีงานที่ไหนที่ใหญ่
แล้วแต่นัดกัน
แล้วแต่นัดกัน
ไปตามวัด
ที่วัด
วัดมีงานอะไรเงี้ยจัดงานอะไร
นี่นะครับใจรักนะครับค่าขนย้ายเท่าไหร่
12,000ไปกลับ
ไปครับ ไม่ได้เก็บปีกวิกปิดวัดอะไรเลยใจรักล้วนๆนี่นะครับ พี่แล้วมีคนอื่นมีแบบนี้ไหม
ถ้าจังหวัดนนท์ไม่มีผมมีตัวเดียว
ทั้งจังหวัดนนท์มีตัวเดียวในประเทศนี้เรา ในกลุ่มคนเล่นเครื่องยนต์นี้เขาเล่นเครื่อง
ไม่เอาแค่จังหวัดนนท์ละผมคนเดียวเครื่องใหญ่เนี่ยนะ
ไอเสียเยอะไหมพี่
นะ
ใช้น้ำมันอะไรเนี่ย
ดีเซลครับ
ดีเซล
เป็นหัวฉีดแล้ว
ฮะ
เป็นหัวฉีดแล้ว
เป็นหัวฉีดแล้วมาปรับเปลี่ยน
ครับตอนแรกมันเป็นเครื่องไอ้น้ำ
อ๋อฮะ
แล้วสีอ่ะสีเก่าเลยอ่ะเป็นเครื่องไอ้น้ำ
อันนี้เป็นเครื่องไอน้ำ
เป็นเครื่องไอ้น้ำแต่ไอ้นี่เป็นดีเซลแล้ว
อ๋อ นี่นะครับใจไม่รักทำไม่ได้นะครับอันนั้นของพี่ป่ะ แล้วอันนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกัน
ไอ้นี่ทำขายครับ
ฮะ
ขายครับ
อันนี้ขายใช้งานได้จริง
ครับ
อันนี้นะครับพี่ขายเครื่องดูด
น้ำ
น้ำ ดูดน้ำดูดทราย
สูบน้ำ
ดูดน้ำเป็นหลัก
ทรายไม่ได้ทำทรายมันจะเป็นอีกแบบปั๊มน้ำไปอีกแบบ
เอาพี่ทำไมเน้นดูดน้ำเป็นหลัก
ทรายมันจะเป็นใบพัด3 ใบ
ครับผม
ไอ้นี่ใบพัด4 ใบ4 4 ถึง 6 4 ถึง 6 ใบ
ไอ้พี่มีเฟซไหม ของเฟซของพี่มีไหมเผื่อคนจะเข้าไปติดตาม ชื่อเฟซอะไรครับ
เฟ ธวัชชัยครับ
ฮะ
ธวัชชัย
วันชัย
ธวัชชัย
ธวัชชัย นี่นะครับใจรักจริงๆนะครับ พี่ ถ้าพี่ไม่อยู่ใครสืบต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสมมติพี่กับผมไม่อยู่บนโลกนี้แล้วใครจะสืบต่อเครื่องตัวนี้ อ้าว
ถ้าไม่อยู่ก็คงจะเป็นเศษเหล็ก
ต้องทำใจ
ลูกยังเล็กอยู่
อ๋
ไม่รู้หรอก
อถ้าไม่อยู่เป็นเศษเหล็กเลย นี่นะครับ ที่ซื้อมาหลักแสนนะครับ6 หลักนะครับเพื่อมาโชว์ใจรัก พี่ ความสุขมันเกิดจากอะไร
อยากได้ อยากได้ ใช้10 กว่านาทีไม่ได้
ฮะ
ช้าอีก10 กว่านาทียังไม่ได้
ทำไมได้มีคนแย่งเหรอ
ก็เส้นแดงผ่าแปด
อ้าวใครเป็นคู่แข่ง
เขามาเสียบทีหลัง
อ่า
แล้วพอดีผมไปถึงก่อน
อ่า
10 กว่านาที
ครับ
วันนั้นอ่ะถ้าผมไม่เอามา เขาก็เอา
ครับ
แต่เอาแล้วเขาก็ยังไม่กลับ
อ่า
เขาให้กำไรเลย ให้ค่าไม่ต้องขนย้าย
ไปถึงว่าถ้าเขาจ่าย
เขาตัดให้เลย
เขาขายพี่ขายให้เขาได้เลย
เขาตัดเลยเขาให้กำไรกลับบ้านเลย
อ่า อ่า
ผมบอกผมไม่เอาผมกลับบ้าน
นี่นะครับถ้าใจไม่รักจริงๆนะพี่คนที่มีเครื่องจักรขนาดนี้ต้องรวยขนาดไหน
ไม่เกี่ยวกับความรวย
ไม่ใช่ในอดีต
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่ เขาต้องมีธุรกิจเท่าไหร่ถึงมีเครื่องจักรตัวนี้
ก็ระดับเถ้าแก่ลงสีสมัยก่อนอะผมก็ไม่เข้าใจ
ครับผม
เขาก็คงมีกำลังเขาอะสมัยก่อนอะ
นี่นะครับถึงจะมีเครื่องจักรตัวนี้นะครับเป็นยุคแรกๆของประเทศไทย
ตอนที่ต้านเบอร์6เบอร์6เบอร์เนี้ย ลงสีทั่วไปใช้เยอะ มันมีตั้งแต่เบอร์1ยันเบอร์12
เบอร์ 1ยันเบอร์ 12
ของผมนี่เบอร์6
แล้วเบอร์อื่นๆพี่เคยเห็นไหม
เบอร์6นี่เยอะเยอะมาก เบอร์7ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับ
ทีนี้คนถ้าใจไม่รักจริงรุ่นนี้นะเคลื่อนย้ายลำบาก
เครื่องย้ายลำบาก
เคลื่อนย้ายลำบากหมายแบบพวกโทรมาอะไรเงี้ยไปร่วมงานร่วมอะไรกันอย่างเงี้ยต้องไปไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นเครื่องมือพวงเล็กๆยกขึ้นรถได้
อ๋อ
สะดวก
นี่นะครับพื้นที่จัดแสดงก็ในงานวัดเท่านั้น ไม่ได้ค่าจ้างอะไรเลย
ตอนนี้คือลูกศิษย์อาจารย์บางเลยตรง
นี่นะครับลูกศิษย์อาจารย์บางอดีตเจ้าวาดวัดสโมสรนะครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่บาง
แล้วพี่แล้วแฝงอะไรลงของหลวงปู่บาง พระแดง
หลายอย่าง
หลายอย่างนะครับ พี่ ขั้นตอนการทำงานซับซ้อนไหม
ถ้าเข้าใจก็ไม่ครับ
เหมือนรถคูโบต้าเหมือนอะไรไหม
เหมือนว่า
เหมือนกัน กว่าจะติดได้วอร์มเครื่องนานไหม
เครื่องมันติดได้ตอนที่เราซื้อมาเจ้าของก็ติดได้เร็ว
เฮ้ย
เครื่องมันใช้เขาติดได้อยู่เขาวอร์มอยู่ประจำ เขาวอร์มอยู่ประจำ
ครับ ถ้ามีคนขายสักตัวหนึ่งเอาไหมเนี่ย
นะ
ถ้ามีใครจะมาขายให้สักตัวหนึ่งเอาไหม
มีแต่คนซื้อแต่ไม่มีของ มีแต่คนซื้อแต่ไม่มีของให้ซื้อ ให้มีตังค์ก็ไม่มีของ
ให้มีตังค์ก็ไม่มีของ
เพราะว่าเขามีแล้วเขาไม่ขาย แต่ผมขาย
พี่นี่เคยประกาศขายไหมหรือถ้าประกาศขายปุ๊บมาคนมาเลย
ก็คือก็มีมาถามอยู่แต่ขายไม่ถูก ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ ขายไม่ถูก
เอา ก็ขายแพงดิหรือ
เครื่องมันเนี้ยมันไม่มีราคาตั้ง
อ่า
มันอยู่ที่ความพอใจ
อ่า
เหมือนพระเหมือนวัวเหมือนควาย
ไม่มีราคาตั้ง
ไม่มีราคาตั้ง อยู่ที่ความพอใจ
นี่นะครับเสน่ห์มันอยู่ที่กลิ่นน้ำมันเครื่องที่ออกมา
ที่ใจ อยู่ที่ใจ
นี่นะครับเป็น
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้อะ เพราะเขาไม่ขาย
มี ฝากลูกพี่ไว้นะครับ ดูนะพ่อมึงทำไว้อย่าไปขายทิ้งนะ <laughs> ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่ตัว
แต่ผมขายผมไม่เก็บ
นะ
ผมไม่เก็บผมขาย
แต่ไม่รู้ราคา
แต่ผมไม่รู้จักขายเท่าไหร่ ขายไม่ถูก ขายไม่ถูก
ราคากลางไม่มี
ไม่มีอยู่ในใจ
ครับ พี่อันนี้มันมีความร้อนฮิตขึ้นไหมอะไรเงี้ยตัวนี้
ระบบน้ำผ่าน
ระบบน้ำผ่านอยู่ อันนี้ของเก่าเนี่ยเขาต้องใช้24 ชั่วโมงไหมตัวนี้
ถ้าเขาติดจริงๆก็3 เดือนอ่ะ
ฮะ
ติดกันยาวอ่ะ
ติดต่อกัน3 เดือนไม่ดับเลย
ลงสีอ่ะ เขาไม่ติดดับหรอกเขาสีตลอด
นี่นะครับเป็นบุญตานะครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ คือถ้าไม่บ้านะครับไม่ได้ดูหรอก <laughs> พี่ตอนไปซื้อเนี่ยเมียว่าไงบ้าง
ก็ไม่ว่าอะไร
แอบไปหรือไปบอกว่าจะพ่อจะเอาอันนี้
ก็บอกเขา เขาก็รับรู้
นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่ปู่เครื่องนะครับเป็นทวดเลย เป็นทวดเครื่องเลยนะครับ
เขาก็ไม่ได้แฟนเขาก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่าเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ห้าม
ครับ
เขาก็ตามใจ
นี่นะครับถ้าจะดูเครื่องนี้ของจริงนะครับ ต้องจุดธูปนะครับเพราะว่าไม่มีงานเงินอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
แฟนเขาไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามปรามอะไรเพราะว่าเราก็คนทำมาหากิน
ครับผม
ไม่ได้เขาไม่ได้เมาเขาก็
ครับ
เอาไว้ใจอ่ะ
อ่ะพี่ร้านพี่เนี่ยบริษัทพี่มีอะไรขายบ้าง
เขามีเครื่องปั่นไฟเครื่องสูบน้ำ
เครื่องปั่นไฟเครื่องสูบน้ำ
แล้วผมก็ค้าขายพวกอะไหล่รถเกี่ยวด้วย
อะไรรถเกี่ยวด้วยร้านอยู่ที่ไหนครับ
เส้นไทรน้อยเส้นไทรน้อยเก่าก่อนถึงโรงเบียร์
อ๋อเส้นไทรน้อยเก่าก่อนถึงโรงเบียร์เฮเนเก้นนะครับ
ของพี่ชายอยู่ก็ทำเครื่องปั่นไฟ
อ๋อพี่ชายทำเรื่องเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟฟ้า มีทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อ
300 400
โอ้ยพี่ก็เป็นคนคอเดียวกับวัดโกกากดิ
พี่ชายก็สนิทกว่า
อ๋อ นั่นนะครับวัดโกกากก็ เก็บเครื่องยนต์เหมือนกันไม่น้อย เคยไปดูงานวัดโกกากไหม
ก็จะไปแต่พี่ชายเขาไปอยู่แล้วพี่ชายเขา
ครับ
เก่งเครื่องปั่นไฟอยู่เขามีทุก ยี่ห้อ 400 400
ครับ
500 โล 800 โลเขามี
ครับผม ไอพี่ อะไรตัวไหนที่พี่แบบว่า ทำไม่ได้หรือทำได้ทุกตัวแล้วทุกวันนี้
ไม่หนักใจ
ไม่ใช่อะไรตัวไหนที่ทำไม่ได้ไม่มีแล้วหรือมีทำได้ทุกตัว
ได้ อันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไปหาโรงแรม เราเอาแบบเราไป
ลงกลึงทำได้
มันมีแค่ชาร์ป
ครับ
มันมีชาร์ป
พี่
ชาร์ปกับแหวน
แล้วถ้าเราผลิตขึ้นมาใหม่นี้ทำได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
แต่มันไม่เหมือนกันทำไม่ได้หรอก ประเทศไทยทำไม่ได้
ครับผม นี่นะครับเป็นความภูมิใจของพี่อะไรนะ ผมยังไม่ได้ถามชื่อพี่ชื่อพี่อะไรนะ
พี่ใหญ่ครับ
พี่ใหญ่ นี่นะครับที่มาโชว์ให้คนดูนะครับ คนไม่ค่อยสนใจนะครับแต่นี่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับ
มาด้วยใจเลยเนี่ย
มาด้วยใจ
เสร็จนานๆ
นี่นะครับมาโชว์ให้เห็นเลยนะครับที่วัดสโมสรปีละครั้งเหรอพี่ มาโชว์ปีละครั้ง
คือมันหยุดมาหลายปีแล้วปีนี้เขาจัดงานก็เลยมา
นี่นะครับขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับ นี่นะครับ เอื้อวิทยาพาณิชย์นะครับ เทียบสิงห์เป็นผู้นำเข้านะครับ เครื่องยนต์นี้ผลิตปี 1995 นะครับ นี่นะครับ ที่เขาติดอันนี้ให้สวยๆนะครับเพื่อที่จะ โชว์ให้มีสีสันนิดหน่อยนะครับ เครื่องใหญ่ขนาดนี้ครับเดินเงียบนะครับ นี่ครับเป็นระบบระบายน้ำด้วยความร้อนนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในในยุคแรกๆของโลกเลยนะครับ คือก่อนมาจะเป็นเครื่องติดเทอร์โบเครื่องอะไรเนี่ยครับอันนี้เป็นต้นแบบของเครื่องยุคแรกๆของโลกนะครับจะมีขนาดใหญ่เทอะทะอย่างนี้นะครับ คนที่รู้คุณค่าประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับถึงจะเสพสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ พอพูด ถึงสิ่งโบราณอย่างนี้นะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่มีคนอย่างพี่ใหญ่อยู่นะครับ เครื่องยนต์ยุคแรกนะครับไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่มีกล่อง PCU ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเครื่องสันดาปภายในยุคแรก ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องของโรงสี ในจังหวัดนนท์มีเครื่องเดียวนะครับ นี่เป็นของเดิมๆในยุคเมื่อ100 ปีก่อนทั้งนั้นนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดของเครื่องยนต์นะครับ
ก็บ้านของบอกครับนะครับก็ได้นำ ใบบัวบกทอดกรอบนะครับอร่อยอร่อยนะครับมาบริการ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ลิ้มรสชมกัน อย่างจริงๆนะครับรสอร่อยมันอร่อยกรอบ
ที่ไฟที่ติดอยู่เนี่ยครับ เพื่อให้ดูเป็นสีสันนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีในไฟนะครับ
นะครับซึ่งได้นำ บัวบกทอดกรอบนะครับใครที่ไม่เคยได้กินก็ไปทดลองกินกันได้เลยนะครับ สินค้าราคาถูก ของหมู่บ้าน บัวบกแซ่บ ซึ่งเป็นบัวบกทอดกรอบ มันอร่อย
นี่นะครับ ถ้าพี่เขาไม่ได้เก็บไว้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นอย่างนี้นะครับ ทางช่องเจออะไรก็จะถ่ายให้นะครับถ้าแม้อาจจะไม่ใช่พระเครื่องนะครับ ก็จะถ่ายมาให้ดูให้เห็นจะๆกันอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่สิ่งเหล่านี้จะหายไปจากบนพื้นโลกเรื่อยๆนะครับ ถ้าสิ้นยุคนี้แล้วนะครับ เครื่องนี้ก็จะไม่อยู่นะครับ ผมส่วนใหญ่จะดูคลิปเหล่านี้จากคลิปต่างประเทศนะครับ นี่ผมก็ดีใจนะครับ ที่เมืองไทยเรายัง อนุรักษ์รักษาไว้นะครับ เครื่องเป็นแสนนะครับถ้าใจไม่รักจริงเก็บไม่ได้นะครับ
ท่านเดินผ่านตรงกองบริการนี้ แล้วแต่ท่านจะทำบุญนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่
นี่นะครับ การทำงานไม่ซับซ้อนนะครับ นี่กุญแจในการสตาร์ทนะครับ เรียกว่ามือควงนะครับ เสียดายนะครับว่าไม่ได้มาดูตอนที่เขาควงแรก ๆ ว่าเขาควงตอนไหนนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องจักร สันดาปภายในยุคแรก ๆ ของโลกนะครับ ก่อนจะมี เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากคนมาชมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าดูแล้วได้อะไรนะครับ ผมก็ทำแล้วจะมีคนดูไม่มีคนดูนะครับ ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ก่อนนะครับ ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของระบบเครื่องยนต์ สันดาปภายในนะครับ ยุคแรกๆ ที่เขามีการผลิตเครื่องยนต์ของประเทศของโลกนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายการค้าตรงตัวนี้เลยนะครับ ปีที่ผลิตอะไรนี่ผลิตนะครับ